สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องมาเอาหน่อไม้เด้อพี่น้อง มาเอาหน่อไม้ไปแกงนะคะ บ่ให้มันมาทางนี้เด้อพี่น้อง อยากให้มันมาทางนี้ หลายหน่ออยู่พี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ เอาหน่อไม้ไปแกงเด้อ สิบ่ให้เพิ่นมาทางนี้ เอ๊ะ บ่ได้เอาขาตั้งกล้องมา มาเด้อพี่น้อง หักเลยวะ หน่อยาวแล้ว ยาวแล้วก็สิเอาคือเก่าล่ะ บ่ให้มันมาทางนี้ <laughs> ยาวแล้วก็สิเอาคือเก่า สิเอาคือเก่าหั่นละ ยาวแล้วก็เอาคือเก่าล่ะพี่น้อง ปึ๊บ เอาใส่คุ อันนี้ เฮ็ดจั่งใดล่ะ <laughs> เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้พี่น้อง หานี่ติ นั่น ยาวแล้วก็สิเอาคือเก่า เอาใส่คุ สามหน่อแล้ว มาหน่อนี้ มาหน่อนี้พี่น้อง มาหน่อนี้ โอ้ หยาบ เอาละพี่น้อง มาอีกกันนะ มีปะ มาอีกกันนะ มีอีกบ่พี่น้อง โอ้ อันนี้ยาว ยาวไปสูงละ นี่ มีอยู่พี่น้อง จะได้บ่นี่ ทางนี้พี่น้อง อึ๊บ นี่ทางนี้ นี่พี่น้อง โอ้ย เอาละ โอ้ย หักเอาเลยสิพี่น้อง หักเอาเลย นี่หน่อหนึ่งกำลังขึ้น พี่น้องกำลังขึ้น ไว้หั่นละ ให้มันยาวก่อน จั่งมาเอา มาทางนี้ก่อนพี่น้อง มาทางนี้ มาทางนี้ มันใหญ่ๆ นี่ หน่อใหญ่ๆ หน่อไม้ไผ่ใหญ่ พี่น้อง มันใหญ่กว่านี้กันหน่อยกัน ค่อยสิมาเอา มันจั่งได้เนื้อหลาย <laughs> หน่อน้อยหลายบ่ได้ มีหน่อเดียว เอาเบิ่งอีกกัน มีอีกบ่ บ่มีนะพี่น้อง นี่นะคะ เราเบิ่งทุ่งไฮ่ทุ่งนากัน เขาบ่มีน้ำเลยพี่น้อง ไม่มีน้ำเลยค่ะ โอ้ บักลำไยข่อยกะตะลิโตนเนาะพี่น้อง ถ้าบักลำไยมันเป็นหน่วย ปีแรกเลยนี่ ครั้งแรกของที่มีลูก <laughs> ตะลุโตนแท้ มันบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ย บ่ดก มันกิมกันโพดกับต้นบักม่วง มันบ่ใหญ่ เอาบังอีก เออ พอได้ซิมแล้วเนาะ คือพี่นี่ พอได้ซิม เออ ตะลิโตนแท้ มันอยู่กลางระหว่างต้นมะม่วงสองต้น มันเลยบ่งามพี่น้อง ไป เดี๋ยวหน่อไม้เฮา บักม่วงกับเบิดหน่วยล่ะพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง เบิ่งต้นบักงิ้วข่อยพี่น้องเอ้ย ตายแท้ๆ ตายแท้ๆ ถูกด้วงจ่อ ตายแท้ๆ ด้วงมันจ่อเด้อพี่น้อง บ่เหลือดอกพี่น้องเอ้ย มันต้องมีโตด้วง เบิ่งแหน่ มียางบ่ เบิ่งแหน่ มียาง ลูกสาวนี่ไปหาอิหยังนี่ เบิ่งพี้ อ้อมอยู่พี้พี่น้อง อ้อมทางนี้ ต่อ พี้ มันขึ้นจากพี้แล้วฮะ พี้ ขึ้นมาพี้ ตัวนั้น ตัวนี้ก็มานี่ มานี่ ขึ้นมานี่ มานี่ คนอ้อมเลย อ้อมต้นเลยพี่น้อง โอ้ ทางนี้ โอ้ ทางนี้สิ แม่ บักงิ้วข่อย ตาย ตายแล้วพี่น้อง ตายแน่ๆ คราวนี้ต้องตายแน่ๆ ไม่เหลือแน่ๆ ล่ะ ไม่เหลือแน่ๆ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะพี่น้อง โอ้ย บ่เหลือดอกบักงิ้วข่อย ด้วงมันจ่อ โอ้ย เบิ่งแหน่ เอ้ย พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะพี่น้องเนาะ <laughs> พาเบิ่งด้วงเบิ่งหยัง เบิ่งต้นบักงิ้วข่อย เบิ่งเอาหน่อไม้ พุ้น ทางเทิงก็มีพี่น้อง พุ้น สูงๆ พุ้น ต้นบักงิ้วต้นนี้บ่เกินปีหน้าแม่ตาย ปีหน้าคือสิบ่ได้เป็นหน่วยดอกเด้อพี่น้องเอ้ย ด้วงจ่อ พี่น้องเอ้ย ด้วงจ่อแล้ว ต้นบักงิ้วข่อยเอ้ย บ่ยังดอกเด้อ ลูกสาวจักหายังดอกพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดมอ้อมเลย ไปไป แม่พาไปกินข้าวไปลูกไป คลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามด้วยจ้าเด้อ โอ้ย ลืมเบิ่งพี่น้องเอ้ย แก้วมังกรเป็นหน่วยแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว หักเป็นหน่วยนั่น หน่วยหนึ่งพี่น้อง สองหน่วยแล้ว โอ้ นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย สามหน่วยแล้วพี่น้องเอ้ย แก้วมังกรก็สามหน่วย มีอีกบ่ <laughs> บ่ได้สังเกตเด้ ออกจนว่าเป็นหน่วยพี่น้องเอ้ย อิ้ว เจอไปแก้วมังกรเป็นหน่วย บ่มาเบิ่งนะพี่น้องเอ้ย นกสั่งมากินซะก่อนเนาะ <laughs> อยากว่าเด้ว่า ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะจ๊ะเด้อ ขอบคุณจ้า สวัสดีจ้า